ดีครับเช้านี้นะ เอาก็มายามรอบคือเก่า นะครับนะ ก็ เงียบๆนะครับนะบดินบ่หยังเลย นะ ยกเบิ่งดูเป็นยังไง โอ้ยเห็นเงาอยู่พี่น้องเห็นบ่นั่นเงา นั่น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 ตัวนึง มาแล้วนะครับตัวน้ำด้วยนะมันจะเข้าที่เมื่อวานนี้ ก็เบิ่งอีกหลังนึงนะครับ เออเป็นยังไง เงียบน้ำกำลังพอดีเลย นิ่งๆอยู่นะพี่น้อง สภาพ นะครับนิ่ง เงียบ ค่อยๆยกลงนะยังไง เฮ้ยเฮ้ยมีดิ้นพี่น้องมีดิ้นมีดิ้น โอ้ยเป็นไงพี่น้อง เบิ่งเอาเลยพี่น้อง ห้าโตครับ ห้าโตมีบอกไงด้วย โอ้โหรุ่นขากิ้วเลยทีเดียวเลยพี่น้องห้าโต โอ้บัดนี้มันคักว่าบัดเนี่ย ปาดพี่น้องเพิ่งเอาเด้อบัดนี้ ทีเดียวหาโตเลย เพิ่งเคยเห็น โอ้เป็นยังไงบัดนี้ บักใหญ่เด้อตัวดึง ใหญ่สามน้อยสอง มาแล้วพี่น้องเอ้ยเสาร์นี้ ใหญ่มาไหมสภาพไม้นะครับนะ กำลังสวยเลยนะครับอีกฝั่งหนึงข้ามไปยากนะ ค่อนข้างที่จะหกเลยประกล้าไปนะครับ บนที่สองกัน ยังไงบ้าง เงียบๆเถอะ โอ้บ่มีพี่น้อง เงียบกิ๊บมันไม่ยังมาเข้าเลย ตรงนี้ก็ได้ เซฟไว้ไป เซฟไว้ต่อนะครับ ไปอยู่หลังนึงนะครับนะ เป็นยังไงมื้อนี้ ก็นิ่งๆนะน้ำกำลังพอดีอยู่นะครับนะพี่น้อง ดูดีอยู่นะน้ำ เบิ่งนะเงียบๆ อุ้ยโอ้ เอาตัวนึงอยู่พี่น้อง ใหญ่เติบนะ กะตัวนึงอยู่ตัวใหญ่เติบอยู่นะ ประมาณจาก เครื่องโลไปแล้วตัวนี้นะครับนะ มันเราเมื่อนี้พอเหี่ยว ไปอีกหลังนึงนะครับ หลังนี้ก็ใส่ไหมเมื่อวานนี้นะ ใส่ไม้พื้นที่ไม้นะครับ โอ้ มีดินพี่น้องมีดินมีดิน ง่ายมาไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ย มึงฮะ คอยยกดูอยู่โอ้ยตัวเท่ากันเลยพี่น้องง่ายกว่ากันน้อยนึง หกขีดแล้วตัวนี้ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง อีกหลังหนึ่งนะครับนะ หลังสุดท้ายบังกันเป็นยังไง นะสภาพ ก็สวยดูดีอยู่นะไม้นะครับนะ ข้างปุ่มไม้ ลุ้นกัน เอ้ไม่น่าคุ้นๆอยู่เลยพี่น้อง นะ เบิ่งหอยตำนะครับนะ รอบจะโน้นขึ้นมานะครับนะ เหมือนปลากระโดดตำเลยนะครับ นะลุ้นกันบ้างรูปบาทนะเป็นยังไง อยู่บ่อยู่ เอาโอ้ยพี่น้อง เป็นโลเด้อตัวนี้พี่น้องเลย โอ้ย สองตัวอืมบักใหญ่เลย ตัวนี้ ปลาโลเลยพี่น้องเลย ใหญ่มากไหมมือนี่ มือนะพี่น้อง โอ้ มันแล้วพี่น้องคักเลยมือนี่ โตเป็นโลเลยเด้อนี่ ตัวนี้ สมพอมันต่ำรอบคักต่ำคักต่ำเนี่ยนะครับ ครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากนะ บ่ต่ำกว่าโลนะครับ โลสองโลสามขีดพุ่นละนะครับพี่น้องนะถือว่าโชคดีแล้วก็มานมากๆนะครับนะสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับเบิดแล้วรอบหาลังนะครับ